ถ้าพูดถึงร้านรสดังเป็นที่รู้กันในจังหวัดระนองแล้วก็คือร้านเราเนื้อเกรดพรีเมียม เนื้อสดฟิเลมิยองมันเป็นยังไงหรอ จริงๆมันคือเนื้อเนื้อสดอย่างดีอะเราเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวอะ พี่ชื่ออ๊อฟนะคะเลอล้ำพงษ์คล้ายพงษ์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรสดังจังหวัดระนองค่ะ ถ้าพูดถึงร้านรสดังเป็นที่รู้กันในจังหวัดระนอง แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ได้รับการแนะนำมานะคะว่าร้านเราเนื้อเกรดพรีเมียมก็คือเนื้อน่องลายเอ็นแก้ว ซึ่งหาทานที่ไหนไม่ได้มันเป็นเนื้อส่วนที่หากินยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อสดฟิเลมิยอง คือเนื้อส่วนสันในที่ไม่มีไขมันเลย ทานแล้วมันจะนุ่มอร่อยไม่คาวแม้แต่น้อย การที่ไม่คาวนี่ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยทำได้ ร้านเราจะมีระยะเวลาในการลวกเพื่อให้มันไม่คาว มันจะกึ่งดิบกึ่งสุกอร่อยมากเลยค่ะ ทำเป็นลวกจิ้มอะไรอย่างเงี้ยดี สืบเนื่องมาจากคุณพ่อค่ะ เป็นนักข่าว แล้วก็เป็นนักข่าวท้องถิ่นของจังหวัดนนทบุรี ก็คือคิดว่าเออน่าจะเป็นรสดังหมายถึงรสชาตินี่มันดังไปทั่วนั่นแหละค่ะมันคือที่มา แทบไม่ต่างกันเลย เพราะคุณแม่เนี่ยจบด้านการเรือนคือโชติเวชเรื่องอาหารเนี่ยก็จะเป๊ะมาก ลูกค้าจะต้องได้ทานของดี ก็คือพรีเมียมเลยล่ะ ไม่มีจะแบบเป็นเศษเนื้อเศษอะไรไม่มี คือเนื้อสดก็คือเนื้อ ได้ถูกจองไว้ตั้งแต่วัวเป็นตัวอยู่เลยไปสั่งกับคนขายซึ่งเป็นอิสลามนะคะว่าอ่าวันนี้เอาเนื้อกี่กิโล คือเนื้อส่วนนี้ร้านเราร้านรสดังก็ได้จองมาแล้ว เป็นเนื้อส่วนที่ดีที่สุดของวัวเนี่ยอยู่มาเก็บไว้ให้ร้านเรา ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้น คนที่เราสั่งก็ยังเป็นคนเดิมอยู่เลย ตำนานนี่หมายถึงระยะเวลาของของการรู้จักอ่ะมันมีต่อเนื่องเป็นการบอกต่อกันมาเรื่อยๆ เพราะสมัยก่อนไม่มีโซเชียลใช่ไหมคะ ก็จะบอกผมอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านไหนดี ก็มีอยู่ร้านเดียวค่ะ คือร้านรสดังของป้าลา บางบางคนเนี่ยสามเจนนะ และตอนนี้รุ่นหลานมาทานละ นั่นคือตำนานนะคะ เกาเหลาเนื้อรวมข้าวเปล่าเป็นเซตที่แบบขายดีมากในแต่ละวันเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเขาจะรู้ว่าเราฟรีข้าวเปล่าให้ เกาเหลาเนื้อรวมก็คือเนื้อเปื่อยเนื้อสด ลูกชิ้นเอ็นเนื้อตุ๋นในหนึ่งชามเนี่ยคุณสามารถ ทานได้พร้อมกับทานข้าวหอมมะลิฟรีๆ เป็นลวกจิ้มเนื้อรวมกับน้ำจิ้มแจ่วก็คือหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันมีทุกอย่างเนื้อเปื่อยน่องลายเนื้อสดลูกชิ้นเอ็นเนื้อตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดฟิเลมิยอง อันนี้อันนี้คือใครๆก็อยากสั่งเพราะว่าเนื้อสดฟิเลมิยองมันเป็นยังไงหรอเคยได้ยินแต่สเต็กฟิเล จริงๆมันคือเนื้อเนื้อสดอย่างดีอะเราเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวอะซึ่งคุณได้กินได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อพรีเมียมมากเลยเจ็ดสิบบาทเท่านั้น เมนูต่อไปเราก็มีทางเลือกให้กับท่านที่ไม่ทานเนื้อคือถึงมากันสิบคนเนี่ยไม่ทานเนื้อห้าคนอย่างเงี้ยก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ลูกชิ้นหรือก๋วยเตี๋ยวหมูรวมก็จะมีหมูตุ๋นหมูสด ลูกชิ้นและตับ แล้วก็มีพวกอาหารจานเดียวขายดีมากเช่นกันเพราะว่าเราจะมีสูตรที่ไม่เหมือนใครเป็นสูตรของร้านรสดังคือข้าวเนื้ออบโรยกระเทียมกรอบรวมถึงเมนูที่แตกลายออกมาเช่นข้าวหมูตุ๋น ข้าวเนื้อตุ๋นซึ่งอันนี้คือใช้จัดคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านเราเองนะคะรวมถึง กะเพราหมูตุ๋นกะเพราเนื้อตุ๋นกะเพราเนื้อน่องลายกะเพราลูกชิ้นเนื้อ กะเพราหมูชิ้น คืออันนี้เป็นทางเลือกสำหรับท่านที่อาจจะเบื่อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ โครงการ ดี แท็ก เน็ตทำกิน พี่ก็รู้มาจากจาก Facebook แล้วก็ในแอปพลิเคชัน พอทราบมาก็เข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน เพื่อสมัครเข้าไป เขาบอกว่าจะมีการอบรมของทางภาคใต้ที่ภูเก็ต พี่ก็รีบสมัครเลย เพราะเราเราอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะมันต้องใช้ ดี แท็ก เนี่ยมันเป็นที่รู้จักอยู่แล้วก็โครงการนี้น่าจะเป็นโครงการระดับประเทศด้วยซ้ำไป เพราะว่าเขาคงไม่ทำอะไรเล็กๆหรอก เพราะว่าระดับนี้ใช่ไหมพี่ก็เต็มที่เลยคิดว่าต้องต้องได้ต้องได้อะไรกลับมาแน่นอน พี่เพิ่งเข้ามาดูแทนคุณแม่เมื่อตอนช่วงโควิด ก็พยายามที่จะทำยังไงนะ ให้โซเชียลมันช่วยเรื่องยอดขาย เรื่องลูกค้าใหม่อย่างเงี้ย พี่ถึงไปอบรมอะค่ะ คือไม่ผิดหวังเลยที่เราได้เข้าไปอบรมเนี่ย สิ่งที่ได้อะได้หลายอย่าง สิ่งที่พี่รู้มาก่อนเนี่ย มันก็กว้างๆ งูๆปลาๆอาจจะรู้บ้างแต่ก็ไม่ไม่แน่นของ ดี แท็ก เนี่ยเขาค่อนข้างเจาะลึกให้ละเอียด แล้วก็ การที่เขาอบรมเนี่ยเขาให้ด้วยความเต็มใจคืออยากจะให้ให้รู้จริงๆอ่ะเพื่อเอาไปใช้งานได้จริงๆอ่ะซึ่งพี่ดีใจมากเลยที่มีโครงการแบบนี้ เพราะจุดอ่อนของของคนที่ที่จะทำโซเชียลเนี่ยคือเขาไม่รู้แล้วการเรียนการสอนอ่ะมันการที่เราจะไปซื้อคอร์สหรืออะไรเนี่ยแพงมากเลย นั่นแหละช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ ในปัจจุบันนี้มันต้องเป็น one stop service คือคุณเข้ามาขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีทางเลือก ซึ่งในอนาคตอาจจะมีเนื้อปิ้งอะไรเงี้ย คือเราจะต้องไม่หยุดพัฒนา เราไม่สามารถที่จะหยุดได้ เพราะว่าคนเขาก็มาทาน บางทีมันก็โอ๊ยเบื่อแล้วซ้ำๆ เฮ้ย อันนี้มีเมนูเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ว่าร้านเล็กๆแล้ว เออ แค่ไหนก็แค่นั้น พี่ก็ยังต้องคิดต่อไปว่าจะทำยังไงให้ ให้เราสามารถเอาลูกค้าได้ทุกระดับ ในปัจจุบันนี้มันมีทั้งของแพง มีโรคระบาด ทำให้ทุกอย่างมันแพงขึ้นหมดเลย ต้องอดทนไว้ก่อน ยังไงมันก็ต้องมีวันหนึ่งที่มันดีขึ้น ทุกอย่างมันไม่แย่ลงไปตลอดหรอก ชีวิตแต่มันต้อง มันต้องมีวันหนึ่งที่มันจะค่อยๆดีขึ้น ให้อดทนทำไป ถ้าคิดว่าเราทำดีแล้วอะ ทำไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งมัน มันจะต้องมีวันดีๆเป็นของเราบ้างอะ พี่คิดอย่างนั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสดังนะคะ ก็มาที่ตลาดเช้าสี่แยกสะพานยูง อยู่ด้านหลังโรงเรียนสตรีระนองค่ะ หรือเข้าไปดูในเพจชื่อร้านรสดังจังหวัดระนองนะคะ